โอเคนะครับ ก็อยู่กับผม koya นะครับกับเกม Minecraft นะกับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ อี พี ที่ห้าแล้วนะก็ เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่สี่หรือ อี พี ที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็สามารถไปหาดูได้ ในช่องได้เลยนะครับ ก็ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะก็มันต่อกันเลยเอาจริงๆอ่ะทำต่อกันไม่มีคลิปไหนมาแทรกเลยก็จะหาง่ายหน่อยแล้วกันกดไปในช่องก็จะเจอเลยนะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอวันในวันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาวุ่นวายกับชาวบ้านนิดนึง ทำตัวเป็นแบบ หัวหน้าหมู่บ้านนิดนึงก็คือผมจะจัดระเบียบหมู่บ้านใหม่ก็ จะ แบบให้ทุกตัวมีอาชีพที่ เหมาะสมแล้วก็อาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อตัวผมเอง โอเคจะเป็นยังไงนั้นก็เราดูในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูในคลิปกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาปุ๊บก็ก็มืดเลยเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวผมปรับไปเออใช่คลิปนี้ผมใช้ texture pack ตัวใหม่นะครับเป็น texture pack อันลิ้นพันกันนะเพิ่งตื่นด้วย เป็น texture pack ตัว อ่าพิทูนะครับก็ ไม่ใช่พิทูดิมันคืออะไรนะ อ่า ผมลืมชื่อว่ามันคืออะไรวะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันว่ามันคือ texture pack อะไร โอเค ถ้าผมลืมขึ้นก็รอดูตอนคลิป ไอ้นี่นะคลิป อ่าสอนโหลด texture pack ที่ผมใช้ในการทำคลิปนะ ผมจะสอนทุกอันเลยอันก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน คือผมมาลองใช้ไอ้นี่ อ๋อมันคือ Faithful ผมใช้ texture pack ตัว Faithful นะครับ ตอนเนี้ย มัน Peaceful เลย โอเคแล้ว มันเป็น texture pack แบบสามสิบสองคูณสามสิบสองนะครับก็ เนี่ย คนลองนับเม็ดเลยไม่ต้องนับหรอก ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันเยอะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายนิดนึง แบบนิดนึงเจียหนึ่งสองสามอ่ะ อันนี้มันลบ ผมขอขุดออกก่อน ผมจะย้ายแบบทุกเตียงมาไว้ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็มันจะได้ทำการหาชาวบ้านง่าย ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่า ผมจะทุบบ้านออกให้หมดหรือเปล่า หรือว่าจะเอาไว้ตกแต่งต่อไป ไม่แน่อาจจะทุบออกหมดแล้วก็รีโนเวทใหม่ให้มันแบบ ดูเป็นระเบียบกว่านี้ด้วยนะพอดีแบบมันเป็นเนินขึ้นเนินลงอะไรไม่รู้ มันแบบไม่เป็นระเบียบอะทุกคน พี่ล่ำเราก็เดินลาดตระเวนนะดูดูดูกล้ามเขาเป็นมัดๆที่มาจากเหล็ก อยากได้เหล็กก็ลองตบพี่พี่แกดูนะ แต่พี่แกจะให้เหล็ก ให้แหละแต่เราจะตบพี่แกได้ไหมอีกเรื่อง อ๋ออันนี้ก็เป็นการแรกครับ โอเคงั้นก็เริ่มปฏิบัติการ หาโต๊ะอาชีพก่อน ทุกคนจะเอาไปหมดเลยนะครับผมมีขวานไหมเนี่ยไม่มีด้วยวะ ผมจะไปเอาไปให้หมดเลยนะพวกโต๊ะอาชีพกับพวกเตียง เราจะไม่ปล่อยให้เหลือนะทุกคน ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้แอบแอบ โอเคเราก็จะขุดไปให้หมดเลย เพื่อให้ชาวบ้านได้ย้ายไปตรงนู้นนะครับ อ่าโอเค เริ่มทำการขโมยขโมยแบบ ขโมยจริงๆอะคลิปนี้เป็น ผู้ใหญ่บ้านผู้ขโมย ใช่ไหมครับ หลังไหนยังไม่เอา โอเค เดี๋ยวแกก็ตัดขนแกะไปด้วยจะได้แบบหาแบบ ขนแกะไปทำเตียงนะฮะไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เอาหรือยัง เอาแล้ว ชาวบ้านขึ้นลงยากเหรอ นี่นี่เดี๋ยวทำให้ขึ้นลงง่ายๆของถ้าหมู่บ้านนี้มันแบบไม่ค่อยดีนะก็คือทางขึ้นลงแบบ ยาก โอเคเราก็จะมาขโมยเตียงนี่ โอเค เราก็จะได้เตียงมาแบบ จำนวนหนึ่ง แล้วก็ฐานตรงนี้อีกจำนวนหนึ่ง เราก็อยากได้สมุดที่เป็น Mending กับ Unbreaking แล้วก็ Efficiency นะถ้าคลิปนี้หาได้ก็ก็จะดีมาก Fortune หรอ Fortune เรามีสมุดอยู่แล้วถ้าถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็คลิปนี้ยังไม่เป็นไรก็หาทีหลังได้แต่แต่จริงๆก็คือ Efficiency กับ Mending แล้วก็ Unbreaking นะสามอันนี้นะ มันจะทำให้ Pickaxe มันอยู่จุดสูง เลเวลไม่ค่อยมี เพราะว่าผม ตายบ่อยนะเอาจริงๆหลังไมค์อะ หลังไมค์ตายบ่อยใครอยากดูผมเล่นหลังไมค์เปล่า ดาวจ้ะ ผู้ติดตามหนึ่งพันผมมาแบบ stream เล่นหลังไมค์ให้ดู ก็ให้มันถึงหนึ่งพันไวๆแล้วกันทุกคน หมดแล้วเตียงทำบ้านก็มีตั้งเยอะทำไมเตียงดูมีน้อยๆวะ เฮ้ยนี่มันตัวอาชีพ ผมผม ผมรู้ว่ามันกระตุกนะทุกคนแต่ผมก็ยังหาเหตุผลที่มันกระตุกไม่ได้เว้ย เออ ซึ่ง ผมไปดู ซี พี ยู ผมมันก็ไม่ได้ว่ามันมันไม่แรงนะเว้ยเอาจริงนะผมเล่นเกมอื่นมันลื่นเลยแบบเกมอื่นถ่ายคลิปเหมือนกันลื่นลื่นหมด อาร์ วี พับ จี Free Fire อะ ผมลองไปถ่ายถ่ายดูมันก็ เฟรมมันก็ค้างที่หกสิบเฟรมนะเว้ย แล้วก็ Minecraft มันกินสเปคกว่าพวกนั้นเหรอ ช่างมันก่อน ขอทำแบบนี้เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันก็ พยายามทำให้มันแบบคลิปแบบดูมีประสิทธิภาพดูลื่นไหลสบายตา แต่ก็ได้แค่นี้ ส่วนตัวอาชีพเราก็จะมาวางเรียงกันไว้ตรงนี้ โอเค เราก็จะปรับไฟแถวแถวนี้ให้สว่างด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมอนเกิดมาตบชาวบ้านไม่เอาไม่เอาไม่ได้ เตียงหมดแล้ว หมดแล้วอ่ะโดน เอ้ยตรงนั้นอาจจะยังไม่ไปเอา ไม่ใช่ไม่ไปเอา มันไม่มี เอ้ยแต่ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีตัวอาชีพป่ะ นี่ไง เป็นที่ปรุงยานะครับ โอเค ผมว่าคลิปนี้ผมมา แบบ ทำลายหมู่บ้านทิ้งให้หมดเลยดีกว่า ใช่ เราจะทำลายหมู่บ้านทิ้งกัน ทำไม เอ็น พี ซี ตัวนี้มันพยายามขึ้นจากขึ้นขึ้นไปหาตัวอาชีพตรงนี้วะ ไป ไป ไปตรงนู้น เออ ไปไป มาตรงเนี้ย ขึ้นเป็นไหม ตรงเนี้ย แล้วมาสอน เอ็น พี ซี ขึ้นแล้วเนี่ย อืม ถ้าผมตีละครั้งอะ โอ้ เอ็น พี ซี แม่งหน้าโง่กันทุกคนเลยที่ว่า โอเค ผมว่าผมไปคราฟขวานมา ทุบหมู่บ้านทิ้งดีกว่า มันรู้สึกจะรกหูรกตามากเกินไปซะละ ก็ไม่ขนาดนั้นมั้งผมว่า ผมจะมาจัดระเบียบหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านมันเละเกิน ผมรับไม่ได้ แต่เราก็ต้องคราฟขวาน ขวานเหล็กก็พอไม่ต้องถึงขั้นไดมอนด์นะครับ เนี่ยเหล็กพอพอไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว ครับขวานมาสองอัน pickaxe อีกสองอัน โอเค เท่านี้ก่อน อันไหนที่ไม่จำเป็นเก็บเก็บไป โอเค เอามาประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน เราก็จะเริ่มแบบทำลายหมู่บ้าน ทำลายบ้านของชาวบ้าน เชื้อหลังเชื้อหลังไปเรื่อย เพราะว่ามันผมต้องปรับสภาพพื้นดินด้วยดูดิ เหมือนแบบเคยมีแบบแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนหมู่บ้านนี้โดนแผ่นดินไหวอ่ะทุกคน โอเคก็น่าจะเวลาแบบค่อนข้างนาน ผมว่าก็ แต่สคริปต์มันก็ เดี๋ยวไม่มีภาพอะไรให้ดูงั้นก็ เร่งคลิปเอาแล้วกัน แล้วก็ฟังเพลงแบบชิวๆไประหว่างดูคลิปเพลินๆนะก็เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรประมาณนี้ มันก็ไม่เชิงว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่รู้เรียกว่าอะไรก็ดูในคลิปเอาแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการทำลายบ้าน ใช่ ทำลายบ้านทิ้งไปหมด กินเวลาไปสิบกว่าวันในเกมอะครับพี่ โอ้โห บอกเลยว่า ลำบาก ทรหด อดเข็น นี่นะผมก็ทำลาย หมดหรือเปล่าวะ หมดแล้วตรงนี้มันไม่มีบ้าน ผมทำลายจนหมดนะ โอเค เอ้ย ยังไม่หมดตรงนี้ผมยังไม่ทำลายตรงนี้ แต่ก็ปล่อยข้ามได้ไหม เนี่ยเหมือนจะมีบ้านอยู่ตรงนี้อยู่นะ เนี่ย ไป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 ก่อน เราสนใจข้างบน อืมครับ ปล่อยไปก่อนเหมือนกัน อันนี้ผมก็ได้ไอเอาขนมปังมาให้ชาวบ้านผสมพันธุ์กันนะ ให้เขาแบบ อืม ผลิตลูกหลานออกมาเยอะๆ อันนี้ก็มีน้ำลาวาอะไรก็ว่าไป แอด ที่ขุดผมแบบหมดไปหลายชุดเลยนะ เอ่อ อาชีพไหนดูดิ ตัวนี้ขายอะไรอ่ะ อืม ของไม่ดี เอ้า อันนี้ล่ะ โอ้ นึกว่าเมนดิ้ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยากนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เราก็จะมาหาไอ้ มี Mending Efficiency ห้า แล้วก็เป็น Unbreaking สาม นะ ที่เรากำลังตามหาอยู่ รัว ฮัลโหล ถามจริง อันนี้หัวหน้าหมู่บ้านปะเนี่ย มายืนดู ไม่เรานี่หัวหน้าหมู่บ้าน อ่า ขุดยาวๆไปแต่ไม่เนี่ย ไม่วางไม่ได้ วางไม่ได้ ลบ ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้บ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ ปั๊บได้เลยใช่ไหม เป็นโอ้โห quick charge ไอ้เหี้ยชาร์จเร็วเป็นหน้าไม้นะเป็นของใส่หน้าไม้ ก็เอาไป พี พี สนุก โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากเลยคือ ผมหา enchant นะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งมั้ง ดูดิผมต้องแบบเปลี่ยนให้ villager ทุกตัวเป็นอาชีพ librarian อะ แต่ก็ได้มาหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูว่า อันอันนี้ได้เป็นตัวปกติไม่ได้อะไร อ่าอันอันอันนี้น่าจะเป็น Unbreaking สามนะอันนี้ได้อะไรอะ power หนึ่งแล้วแต่ของแถมนิดหน่อย อันนี้เป็นอะไรนะ อ่าอันนี้ protection ไม่มีอะไร อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้น่าจะเป็นนี่ infinity เจอของดีระหว่างทางก็แลกไว้ฮะนี่ Efficiency ระดับห้าโอ้โหเยี่ยมยอด อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้มีอะไรครับอันนี้เป็น sharpness ปกติไม่มีอะไร อันนี้เป็น fortune สามก็เจอพอดีนะ นี่ที่สำคัญ mending คือ คือไอ้ก่อนนั้นเนี่ยหาทั้งหมดรวมกันใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาทีเว้ยแต่ไอเนี่ยตัวเดียวปาไปชั่วโมงนึงอ่ะ หา mending ตัวเดียวเนี่ย โคตรจะนานนะครับทุกคน กระดาษถามว่าผมเอามาจากไหนเยอะแยะนะก็ ผมทำฟาร์มออยไว้ตรงเนี้ย เยอะนะ เอ่อ เอา หนังสือ เดี๋ยวเดินกลับไปที่บ้านไปเอา อ้าวโห เด็กเปรตมันมาวิ่งแถวนี้เยอะจังวะ เพิ่งเล่นกับพึ่งกับพึ่งต่อยตาบวม กลับมาเอาสมุดหนังสือ โอเอมเบอร์มีห้าสิบสามน่าจะแลกได้ประมาณเล่มสองเล่ม อ้าวช่างมันไม่โหลดมาถึงตรงนี้หรอไม่ได้มา แต่ก็ยังเผาไม่เสร็จเด็กเท่ อยู่ไหนวะ นี่ไง เอาไอ้นี่มาด้วย Fortune Unbreaking Fortune Unbreaking เนี่ย เอาเหล็กมาด้วยนะเพราะว่าเราจะทำ Anvil เท่านี้พอพอจะ เดี๋ยว อ่าพอพอดี ไม่มันไม่ได้พอดีมันมันมันแค่พอ อ่า อันนี้ lever ครับผิดอ่ะไอ้เหี้ย คืออยู่ดีตัวครับผมมันมันมันแบบมันย้อนอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ภาพมันย้อนแล้วมันก็เลยแบบทำให้ผมกดคราฟผิดครับ คราฟรีเวอร์มาเฉย ไอ้กระตุก อ้าวมีหัวใจขึ้นอย่างนี้ โอ้ โอเคแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะ ก็จะเอาอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร ช่าง ไม่อ่ะ อันนี้คืออะไร Unbreaking เรามีในสมุดอยู่แล้วขาด Efficiency กับ Mending อันนี้คือ Mending เหรอ เอา Mending มาก่อนหรือเอา Efficiency มาก่อนดี เอา Mending มาก่อนนะ โอเคเราก็จะเอาสมุดมารวมกันนะครับ ใช้สองเลเวล ปัง ทีนี้แบบเอ้ยลืมเอา pickaxe ก็ต้องเดินกันไปเอา pickaxe อีก โอ้โห คลิปนี้เดี๋ยว แต่ก็น่าจะตัดให้มันสั้นเพราะว่าช่วงไม่จำเป็นอ่ะ มันก็เยอะนะ ถึงจะเป็นแบบนี้ถึงจะเล่นประเล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ ก็ต้องตัด หลายช่วงอะออกเลยอ่ะ เพื่อไม่คลิปมันยาวเกินไป อ่าผมว่าจะมาอะไรนะ อ๋อทำ pickaxe diamond ใช่ไหม ถ้า diamond ผมอยู่ไหนวะ เออนั่นดิ อันนี้ ตาถั่วเหลือเกินเราเนี่ย อ้าว pickaxe diamond จะได้ถือกำเนิดกันแล้วโอ้ย โอ้ หมูข้าวกิน ใส่ เดินต่อ pickaxe diamond ของดีของดี บอกเลยว่าเราจะรวย เราจะรวย ตั้งชื่อนะ เปลี่ยนสีด้วย อ่าเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี สีอะไรดี สีม่วง pickaxe อ่า เราทำเป็น pickaxe pickaxe บวกสิบนี่ pickaxe บวกสิบได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วมี Fortune สาม Unbreaking สาม แล้วก็ Mending โอ้โห บอกเลยว่าของดี แล้วเราก็จะมาลองประสิทธิภาพมันเลยดีกว่า เหมือนจะจำได้ว่ามีฐานอยู่แถวนี้ อ่าฮะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราขุดไปยี่สิบแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ทั้งหมดผมขุดไปยี่สิบสี่ก้อนมาดูผมจะได้เท่าไหร่ โอ้ ได้เกือบชุดครับทุกคน ของเขาดีจริงนะเนี่ย โอ้ยได้ชุดหนึ่งเลย ไม่ใช่เกือบ แต่เป็นชุด ชุดสองเม็ดด้วย โอ้ ของโคตรดี ชีวิตลำบากเลยทีเนี้ย ไม่ใช่ ชีวิตเริ่มว้าวุ่นแล้ว อ้างว้างเลยเกิน ป่าตรงนี้ผมจะทำไงเนี่ย ถางออกไหมแบบปุ้ม เดี๋ยวไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน โอเค ผมว่าก็น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วถึงคลิปมันจะ ดูสั้นไปหน่อย ถ้าเป็นในคลิปนะผมคิดว่าผมน่าจะตัดให้มันดูสั้นนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็แค่มา จัดระเบียบหมู่บ้านแล้วก็หา สมุด Enchant ดีๆมาเอานอน ดูทุกคนทุกคนดูมีความรู้นะครับ โตไปมีความรู้ทุกคนนะ เพราะว่า บ้านนี้มีแต่ไลบราเรียนครับ เอ้ย อี พี หน้าผมมาทำนี่ดีกว่า ทำฟาร์มอ้อยเหรอ ฟาร์มอ้อยมันก็ทำง่ายๆใช่ไหม อี พี หน้ามาทำอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อาจจะไปบุกนรกหรือไม่ก็ไปหา diamond ลงเมืองอีกแล้วเหรอ อี พี ก่อนเพิ่งลงเมืองไปเองนะ เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน โอเค อืม เราก็น่าจะปิดคลิปแบบตรงนี้ชุลมุนดี โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะสั้นนะ ผมว่าน่าจะประมาณสิบนาทีกว่าๆประมาณนี้ไม่ไม่น่าจะมากเท่าไหร่ก็ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีเวลาแต่มันตัดออกเยอะผมอัดไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเอาง่ายๆเกือบเกือบสองชั่วโมงแต่ตัดออกไปเยอะ แต่ตอนเดี๋ยวก็จะใส่ detail อะไรนี่หน่อยให้มันดูแบบ ดูดีขึ้นนะก็ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับกับ การนั่งดูผมหา Mending Unbreaking แล้วก็ Fortune ก็ Efficiency แล้วก็อื่นๆ นี่ก็ทำการ ถางหมู่บ้าน ทุกคนอยากให้ผมแบบสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะทำให้เป็นที่โล่งๆเฉยๆ หรือยังไงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมอาจจะเอา ลองไปคิดลองไปปรับปรุงดูนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ หมู่บ้านนี้จะออกมาเป็นหน้าตาไง แต่ตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนมีรปภหนึ่งตัวอยู่ตรงนั้น ใช่หนึ่งตัวไม่รู้จะพอหรือเปล่า โอเค วีหน้าเราจะมาทำอะไรต่อก็ ฝากให้รอติดตามชมด้วยนะสำหรับใครที่ดูมาถึงจนจบถึงตอนนี้ ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กดไลค์กดติดตามผมแล้วก็ขอบคุณมาก แต่ถ้าใครยังไม่กดไลค์ผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กดแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ